โอเคนะครับผมอ่ะกราบสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Line Ranger นะครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะมาเปิด collabo ฟรีเรนนะครับผมอ่ะฟรีเรนคำอธิษฐานในวันจากลานะครับผมอ่ะโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดเพราะโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะครับผมว่า เออรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมาช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เองนะครับผมอ่ะและมา collabo กันได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะ ที่ผมอยากได้ ไอ ดี หลักก็คือฟรีเรนนะครับผมอ่ะโอเควันนี้เราก็จะมาเปิดน่าจะเอ่อ คลิปนี้น่าจะเปิด ไอ ดี หนึ่งกับ ไอ ดี สองกับสี่นะครับผมอ่ะโอเคงั้นเรามาลุ้นกันเลยนะครับผมอ่ะ มีอยู่ประมาณสี่ร้อยเพชรแล้วก็ เอ่อกับอีกสามสิบตัวนะครับผมอ่ะ เออต้องต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบว่าเออ skill ในการพูดมันจะออกบ้องๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เออก็นะครับผม ผมฟังเพลงไปด้วยอ่า คือผมฟังเพลงเรื่องเรื่องฟรีเรนด้วยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้แบบ อืมมันแบบว่าหลายความรู้สึกนะครับผมอ่าทั้งแบบเสียน้ำตาแล้วก็ส่วนเพลงนี่ก็เน้นสนุกเป็นหลักเลยนะครับผมอ่าโอ้โหมารอบแรกจะได้อะไรกันนะครับผมอ่า จัดไป อ้าวไม่ออก เออแต่ก็อยากได้มากเลยนะครับผมว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบว่าติด top tier ของผมเลยนะครับเพราะว่ามันแบบ โอ้โห โคตรสนุกจริงอืม แบบโคตรสนุกจัดๆนะ โอ้โหสึ ถือ ถือด้ามเอ่ออะไรนะถือเวทอ่า ถือไม้เท้าเวทแล้วโอ้โหแต่ก็ยังไม่ใช่ โอ้โห อืม ไม่ได้อะ ไม่ได้ มามามา อีก สามรอบสุดท้ายแล้ว ฟรีเรนฟรีเรนฟรีเรนโนโยนิฮิโกโตชิเตนารุคุเร โอ้พอพอพอเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ มา ฟรีเรน ฟรีเล่น จะออกหรือเปล่า ฟรีเล่น โอ้โห อู้ เฟรุ่น
หืม อะไรอะ
เล็กจัง
เล็กบ้าเล็กบออะไรเล่า
อือหือ เฟรุ่น เออก็ก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับผมอ่ะ ขอออกไปก่อน ถ้าบอกว่าผมฟังเพลงอะไรอยู่นะครับ ฟังเพลงฟรีเลนซีซั่นสองฟังเพลงฟรีเลนซีซั่นสองนะครับผม รู้สึกว่าเพลงภาคนี้ค่อนข้างสนุกมาก <laughs> เออ มาจัดไปสามร้อย ruby มาขอขอหน่อยเถอะ ถ้าถ้าได้ฟรีเลนก็คือจบเลย อ่า ยังไงผมก็ต้องแบบเอาอยู่แล้วจัดไปเลย ถึงแม้ว่าผมอยากจะเก็บเพชรเอาไว้จนแบบว่าหาเกียร์ skill โจมตีโดนแน่นอนน่าจะเป็นช่วงเออเกียร์จันทรานะครับผมอ่ะแต่ว่าก็คง ไม่ได้แล้วแหละ มา ฟรีเล่นโอ้โหเจ็ดดาวฟรีเล่น ฟรีเล่น ตึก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  โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ จบแล้ว อืมอ่ะเอาต่อ ตัดไปให้หมดเลยแล้วกันอ่ะเผื่อมันฟุกออก ฟรีเล่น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 เออตึ๊ดตื้อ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  ฟรีเล่นหรือเปล่า โอ้โห มา รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายจริงๆฟรีเล่น จะออกหรือเปล่า ฟรีเล่นฟรีเล่นไอดีหลักนี่อยากได้มากเลยฮึบ โอ้เปลี่ยนเป็นเจ็ดโอ้ย จบแล้ว แต่อย่างน้อยก็ยังได้อยู่นะครับผม โอ้โห ได้เฟร เออได้เฟร อย่างน้อยก็ได้เฟรรุนนะครับผมอ่าเฟรรุนที่แบบว่าโอ้โห <laughs> คือแบบอืมคือผมคือผมยังจำภาพนี้ติดตามากเลยเออรู้สึกน่าจะเป็นตอนเออที่ที่ไปทักไอ้เจ้า เอ่ออะไรนะไอ้เจ้าคุสตาฟนะครับผม <laughs> โอ้โหเป็นภาพที่ติดตาชิบหาย เออโอเคไปกันต่อกับ ไอ ดี ถัดไปเลยนะครับโอเคมากันต่อกับใน ไอ ดี สองกันเลยนะครับผม โอเคก่อนอื่นก็ ขอใช้สูตรเดิมนะครับผมก็คือเข้าในอันนี้นะครับผมเดี๋ยว รับหนึ่งร้อยรูบี้ก่อนนะครับผม รับหนึ่งร้อยรูบี้ก่อน เอาเข้าผิดเข้าผิด เออกดผิดกดผิดครับ โอเค มา ส่วนตัวที่ผมอยากได้ เออ แต่ว่าไป ไอ ดี สี่นี้นะ ผมไม่มีกบปั้นแล้วนะครับผมอ่ะ แต่ถ้าได้มาก็ดีนะครับผมอ่ะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ อืม เอ่อ จะเป็นกุสตาร์ก็ได้นะครับผมอ่ะ กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่รู้จักชื่อเพราะว่าผมยังดูไม่ถึงเลย เพราะว่าผมดูแบบ ภาคไทยนะครับผมอ่ะ แบบก็คือแบบซับคือผมยังแบบดูไม่ถึงนะครับผมอ่ะ ที่ผมดูรู้สึกตอนนี้น่าจะประมาณตอนที่ เอ่อ เก้านะครับผมอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ที่ผมดูน่ะคืออยู่แถวๆตอนที่เก้าตอนที่สิบเนี่ยแหละนะครับผมอ่ะ โอเค ถ้าได้มาก็ อืม ก็น่าจะเก็บไว้ในคลังนะครับผมอ่ะ เพราะว่า อืม ไม่มีกบพอแล้วนะครับผม อ่า คือรอบที่แล้วผมก็ปั้นเมกุมินไปแล้วนะครับผม อ่า ก็ ไม่มีกบพอแล้วใน ไอ ดี สี่นะครับผม อ่า แต่ถ้าได้มาก็ ก็น่าจะไว้นอนคลังเลยนะครับผม อ่ะ หรือไม่ก็ เอ่อ เดือน อืม เดือนถัดไปนะครับผม อ่า เดือน เดือน collabo รอบถัดไปถ้าเปิดไม่ได้นะครับผม ก็น่าจะต้องมาปั้นย้อนหลังนะครับผม อ่า ประมาณนั้น ถ้าหากเดือน ถ้าหาก collabo รอบหน้าไม่ได้ก็ ก็ต้องมาปั้นใน ไอ ดี สี่นะครับผม อ่ะ โอ้โห ยังไม่ออกเหรอ เออ แต่ว่าถ้าไม่ออกก็ช่างนะครับผม อ่ะ ใน ไอ ดี สี่อ่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย โอ้โห โคตรอยาก โคตรแบบอยากให้ ไอ ดี หลักได้นะครับผม อ่า ถึงแม้ว่า ไอ ดี หลักมันจะแบบว่า ไอ ดี หลักเน้นทางคอมโบเป็นหลักนะครับผม อ่า แต่ว่าก็มีพื้นที่พออยู่นะครับผม เพราะว่าผมปั้นเมกุมินเป็นเก้าดาวแม็ก แล้วรู้ไหมทำไมครับ เพราะว่าพอปั้นเป็นเก้าดาวแม็กใช่ไหมครับผม ไอคือไออยู่ท่าวีนะครับผม ก็คือจะเอาแค่เมกุมินออกมาแค่ ตัวตัวเดียวแบบกดย้ำๆเลย มันก็ติดห้าวิรัวแล้วเหมือนกันนะครับผม อ่ะ ส่วนตัวอื่นก็เอาออกได้ เอาถือว่าเอาออกได้อยู่นะครับผม อ่ะ ถือว่ามีพื้นที่ว่างอยู่ อ่า แต่ว่าโอ้แต่เสียดายรอบนี้นะที่ฟรีเลนเป็นธาตุไฟอ่ะ เพราะว่า โอ้โห ก็ ก็เห็น ก็เห็นมันกัน เอ่อ อะไรนะ ก็เห็นกันไหมครับว่า เอ่อ ไอ ดี หลักของผมมัน ไปไปมามาธาตุไฟมันเพียบเลย อ่ะ คราวนี้มา สามร้อย รูบี้กันเลยนะครับผม อ่ะ จัดไป สามร้อย รูบี้ ธาตุไฟมันค่อนข้างเกลื่อนมากเลย จากตอนแรกคือ โอ้โห ธาตุไม้เกลื่อนนะ เดี๋ยวนี้คือไฟเกลื่อนเนาะ เออ มา ถ้าได้มาก็ดี จัดไป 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 เออโห อู้ ออกเฉย ฟรีเล่น โอ้โห ออกเฉยอ่ะ โอ้โห ได้ ได้ฟรีเล่นอ่ะ เออ เออ เอา งั้นจัดอันนี้สักหน่อยแล้วกัน เออ แถมแถมแถมเผื่อเผื่อเผื่อเกียร์มันออก อันนี้เขาเรียกว่าแถม โอ้โห ได้ฟรีเลนเฉย โอ้ ห้าดาวจบแล้ว โอเคมากันต่อกับ ไอ สี่ เลยนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ สามร้อย เพชรนะครับผม อ่า โอเค งั้นเรามาเปิดกันเลยนะครับผม อ่า เออ โอเค มีอยู่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบตัวนะครับผม อ่ะ มา ไปจั่วได้สักตัวหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่ออก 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 แป๊บแป๊บ ขอเข้าในสมุดก่อน สมุดบันทึก เอ่อ ทำไมเน็ตมันช้าจัง ส่วนตัวที่อยากจะได้ก็น่าจะเป็นฟรีเลนนะครับผม ก็อยากจะได้ทั้ง เอ่อ เฟรุน ด้วยนะครับผม อ่า อยากได้ทั้งเฟรุนและฟรีเลนด้วย ถ้าได้คู่ก็ดีเลย โอ้โห เป็นตัวที่ไม่คุ้นหน้าเลย จัดไป โอ้โห รู้สึกว่าเผาผลาญเล่น จังวะ เฮ้ย ขอหน่อยสักตัวหน่อยดิ เออ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ โอ้โห มีแต่ตัวไม่คุ้นทั้งนั้นเลย เออ เป็นตัวที่ไม่คุ้นทั้งนั้นเลย มา งั้นขอลองแบบไม่เพิ่มโอกาสหน่อยสิ เผื่อมันออก แม่ ถ้ามันออกเป็นกุสตาฟเนี่ยจะฮามากเลย เอา อะไรเนี่ย เออ เกิดข้อผิดพลาด สงสัยคนน่าจะกดเยอะนะครับผม อ่ะ แม่ก็เรื่องนี้ในความคิดส่วนตัวผมนะครับ น่าจะดังนะครับผม อ่ะ น่าจะค่อนข้างดังเลยแหละ เพราะว่าขนาด เอ่อ TikTok เนี่ย คือ คือผม คือเรื่องนี้ที่ผมมาดูนะครับผม นั่นก็เพราะ TikTok ล้วนๆเลยนะครับผม เพราะว่าทำไมงั้นเหรอ โอ้โห เพลงฟรีเลน เกลือน สไลด์ไปก็ อือหือ มันได้คืนการ อืม ตื้อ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  โอ้โห เพียบเลย เออ ก็เลยลองแบบไปดูนะครับผม โอ้โห น้ำตา ไหลเลย เออ ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว เรื่องนี้สมแล้วที่แบบ อืม โคตรดัง โอ้โห แต่จะเปิดไม่ได้จริงเชียวเหรอ โอ้โห จะเกลี้ยงแล้วนะ สองรอบสุดท้ายแล้วด้วย มา ไม่ จะเป็นฟรีเลนก็ได้ เออ ต้องบอกว่าฟรีเลนนั่นแหละดี เออ หรือจะเป็นกุสตาฟก็ได้ เออ เพราะไม่เพิ่มโอกาส ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ผม ผมยังดูไม่ถึงนะครับผม อ่ะ ยัง ยังดูไม่ถึงเลย โอ้โห จบ โอเค เดี๋ยวผมขอรีเซ็ตเกมใหม่ก่อนนะครับผม มา มาใช้รูบี้กันเลย จัดกับรูบี้กันเลย นี่ ส่วนผมก็อยากได้สองตัวเลยนะครับผม ถ้า ถ้าเป็นไปได้ยังไงก็ต้องเป็นสองตัว แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็น ไอ ดี หลักนะครับผม แต่ ไอ ดี รองยังไงผมแบบ เออ ก็นั่นแหละนะครับผม ส่วนตัวก็อินดี้อยู่แล้ว เออ สไตล์ผมก็คือมันอินดี้อยู่แล้วใน ไอ ดี รองๆนะครับผม อ่ะ ส่วนหลักเนี่ยคือเล่นแบบจริงจังนะครับผม อ่ะ โอเค จัดไป สามร้อยรูบี้จะได้หรือเปล่า มามามา ปึ๊บ เฮ้ย เปิดด้วยพีโก้เว้ย โอ้ย หมูป่า มา ไปเล่น โอ้โห โอ้ ไฟรุ่น
หืม อะไรอะ
เล็กจัง
เล็กบ้าเล็กบออะไรเล่า
เออ ไฟ โอ้โห มาพร้อมกับ ไอ ดี หลักเลยเนาะ ขอ ขอ โอ้ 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 โอ้โห ฟรีเล่น อือหือ เรียบร้อย โอ้โห จบแล้ว สวยงาม ทำไม ไอ ดี หลักมันไม่เป็นอย่างนี้วะ โอ้โห ไอ ดี หลักมันไม่เป็นอย่างนี้ได้ไง ถ้าเป็นไปได้อยากให้มันเป็น ไอ ดี หลักจังเลยเนาะ